ขอให้ร่ำ
ขอให้ร่ำ
ขอให้รวย
ขอให้รวย
ขอให้ถูกหวย
ขอให้ถูกหวย
ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
ดังกว่านี้
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
ดี <laughs> ชาบูสายมูจะสำแดงเดชแล้ว
คุณลูกค้าคะ รบกวนคุณลูกค้าลดเสียงลงหน่อยได้ไหมคะพอดีว่ามันรบกวนคุณลูกค้าโต๊ะอื่นนะคะ
รบกวนอะไรกันคุณ ฉันกับอาจารย์เนี่ยกำลังทำพิธีชาบูสายมูกันอย่างเงียบๆนะ
แต่ที่ลูกค้าตะโกนแล้วก็พูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะมันไม่ได้เงียบเลยนะคะยังไงก็รบกวนคุณลูกค้าลดเสียงลงหน่อยนะคะ
ไม่ได้ พิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ เสริมดวงของลูกกี้นะ ถ้าเราเปล่งเสียงไม่ดังไม่ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์เทวดาที่จะมาช่วยลูกก็จะไม่ได้ยิน
ฉันต้องใช้เสียง
ทางร้านต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะทางร้านคงอนุญาตให้ลูกค้าใช้เสียงดังไม่ได้ค่ะมันรบกวนลูกค้าโต๊ะอื่น
มันจะอะไรนักหนาวะ ก็แค่อีหนุ่มโรงงานโต๊ะเดียวเนี่ยก็ไล่มันออกไปสิ
คุณลูกค้าคะฉันเป็นเจ้าของร้านนะคะคงไล่ออกจากร้านไม่ได้หรอกค่ะ
โอ๊ยอะไรนักหนาวะ อ่ะสองพันเอาไปให้มันแล้วให้มันออกจากร้านไปซะฉันต้องใช้เสียงทำพิธีจะได้ไม่รบกวน ไก่แค่หนุ่มโรงงานเนี่ยแค่สองพันก็พอเอาไป
เก็บเงินสกปรกสกปรกของคุณไว้เถอะ ถึงผมจะเป็นหนุ่มโรงงานเนี่ยผมก็มีศักดิ์ศรีไม่ยอมให้ใครเอาเงินมาฟาดหัวง่ายๆหรอกครับ แล้วอีกอย่างนะเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ หนุ่มโรงงานกระจอกกระจอกนั่นเหรอ
คุณลูกค้าคะฉันว่าคุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะคะ
แล้วถ้าสักหมื่นหนึ่งเนี่ยแกจะยอมลดศักดิ์ศรีของแกได้ไหม เอาไปสิ เฮ้ยนี่แก
ผมบอกแล้วไงว่าให้เก็บเงินสกปรกสกปรกของคุณไป
ไอ้หนุ่มโรงงานแกกล้าหยามฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าคิดว่าเงินจะซื้อทุกอย่างได้นะครับ แล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่สูงกว่าคนอื่นแล้วจะเที่ยวเหยียบย่ำใครยังไงก็ได้
ไอ้หนุ่มโรงงาน
นี่ครับค่าชาบู วันนี้ผมอิ่มแล้วครับ
ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า
แกคิดว่าแกเป็นใครเนี่ยถึงกล้าพูดกับฉันแบบนี้ อาจารย์อาจารย์คะฉันขอจ้างอาจารย์เนี่ยทำพิธีสาปแช่งมันค่ะใส่ของดำเข้าท้องมันค่ะอาจารย์เท่าไหร่เนี่ยฉันก็ยอมจ่ายค่ะ
เออคือ คงไม่ได้หรอก อาจารย์น่ะเป็นสายขาวทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
โถ่
เรากลับกันก่อนเถอะลูก วันนี้ท่าทางฤกษ์ยามจะไม่ดีแล้ว
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ จ่ายค่าอาหารมาด้วยค่ะ
ก็ในหม้อชาบูไงคุณตั้งหมื่นหนึ่งถือว่าเป็นค่าเช่าสถานที่แล้วกันนะ ไปค่ะอาจารย์
อ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ค่ะอาจารย์ เอ่ออาจารย์คะพิธีล้มเลิกกลางคันอย่างนี้มันจะมีผลเสียอะไรกับฉันไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่ต้องห่วง
โอเคค่ะอาจารย์งั้นอาจารย์เชิญขึ้นรถฉันได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันไปส่งที่ตำหนัก
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวอาจารย์กลับเอง มีธุระจะไปทำต่ออ่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
<coughs> หนูลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ ค่าครูหนูลืมไปเลยค่ะหงุดหงิดมากเลยค่ะอาจารย์ลืมไปหมดเลยค่ะ
อย่าให้ไฟความโกรธอ่ะมาบดบังสตินะลูก <laughs>
นี่ค่ะอาจารย์
ขอให้ลูกเจริญเจริญนะ
ค่ะอาจารย์ยังไงฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
จ้า
เฮ้ย บ้านในแม็กมันอยู่หลังไหนวะเนี่ย ไปตามปักหมุดมาเมื่อกี้เขาก็บอกไม่ใช่บ้านมันอีก เฮ้ย เฮ้ยโหลแม็ก เฮ้ยนี่ฉันไปที่แกปักหมุดมาให้แล้วเนี่ยทำไมไม่ใช่บ้านแกวะ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวฉันดูก่อนนะ เฮ้ย ฉันปักหมุดให้แกผิดว่ะไอ้ตั้ม
เอ้า แล้วมันไม่ดูก่อนส่งวะมันเสียเวลารู้ไหมเนี่ยเออรีบส่งมา เออ
อ้าว คุณลูกค้าคนนั้นนี่คะ
ทำไมไม่ต้อนรับฉันเหรอ
เปล่าค่ะคุณลูกค้า
วันนี้ฉันจะขอเช่าร้านสักครึ่งวันอะเธอคิดเท่าไหร่ว่ามา
เอ่อคุณลูกค้าจะเช่าร้านฉันไปทำอะไรเหรอคะ
วันนี้อาจารย์ของฉันจะมาทำพิธีใหญ่ให้อ่ะฉันไม่อยากให้ใครเข้ามารบกวน สรุปได้ไหมเธอคิดเท่าไหร่เนี่ยก็ว่ามาเลย
ถ้าคุณอยากจะเช่าร้านฉันจริงๆเนี่ยฉันคิด ห้าหมื่นบาทค่ะครึ่งวันนะคะ
ตกลงถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยฉันจะโอนให้ทันที
โอเคค่ะ
แล้วเธอหาป้ายมาติดหน้าร้านด้วยนะว่าปิดครึ่งวันอะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้ะ ลูกกี้พร้อมที่จะทำพิธียังคะ
พร้อมที่สุดเลยค่ะอาจารย์ เออว่าแต่วันนี้ไม่มีดอกไม้ผลไม้หรือว่าน้ำแดงเหรอคะ
ครั้งนี้ เราใช้แค่เนื้อหมูแล้วก็วัตถุดิบของชาบูก็พอแล้วจ้ะ
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์งั้นเราเริ่มทำพิธีกันเลยไหมคะ
เอ่อ ก่อนจะเริ่มทำพิธี ต้องยกครูก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ยนี่แกมาจับฉันทำไมเนี่ย
อ๋อนั่นน่ะสิแกมาจับอาจารย์ฉันทำไมเนี่ย เอ๊ะ นี่แก แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ยแกไม่เห็นป้ายหน้าร้านเหรอว่าร้านปิดครึ่งวันอะเจ้าของร้านเจ้าของร้านออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออว่าไงคะ
นี่เธอไม่ได้ติดป้ายเหรอว่าร้านปิดครึ่งวันอะ
เอ่อทำไปติดแล้วนะคะ
ติดแล้วมันเข้ามาได้ยังไง นี่แกไม่เห็นป้ายเหรอว่าร้านปิดครึ่งวันอะ
เห็น
เห็นแล้วยังจะเข้ามาอีกแกนี่มันหน้าด้านจริงๆ
โหยนี่คนเขาอุตส่าห์มาช่วยนะครับกับโดนด่านี่มันไม่น่าช่วยเลยนะเนี่ย
ช่วยช่วยอะไร
ก็ช่วยไม่ให้คุณต้องเสียเงินครึ่งล้านให้กับนักต้มตุ๋นนี่ไงล่ะครับ
ว่าไงนะนี่แกกล้าบ้างนะที่มาหาว่าอาจารย์ป้าติ๊กของฉันเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นแกจะลบหลู่อาจารย์ป้าติ๊กของฉันเกินไปแล้วนะ
เขาไม่ได้ลบหลู่หรอกครับนางป้าติ๊กคนเนี้ยเขาเป็นนักต้มตุ๋นที่ทางเราต้องการตัวอยู่จริงๆครับ
จริงเหรอคะคุณตำรวจ แล้วแกรู้ได้ไงไอ้หนุ่มโรงงาน
รู้ได้ไงเหรอครับ นั่นมันอาจารย์ของเด็กคนที่ร้านชาบูนี่หว่า ไหนบอกว่าเป็นอาจารย์สายขาวไงแล้วทำไมเมาอ้วกเละเทะอย่างนี้วะเนี่ย
ฮะใครโทรมาวะ เออ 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 ฮัลโหล ใครคะ
นางติ๊ก มาติดเงินที่บ่อนอีกแล้วนะ ครั้งเนี้ยฉันจะให้แกเป็นครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นฉันให้เวลาแกแค่สามวัน หาเงินห้าแสนมาคืนฉันให้ได้ ถ้าไม่ได้นะ แกคงรู้นะว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง
เออ คือ เออ ได้ ได้ค่ะเสี่ย ฉันจะรีบหาเงินมาคืนเสี่ยนะคะ
สามวัน
อ๋อ สงสัย จะต้องไปหลอกทำพิธีใหญ่ ชาบูสายมูกับนางกี้มันซะละ เพราะดูจากเหยื่อทุกคน ก็เห็นมีนางกี้นี่แหละ ที่มันรวยที่สุด
ที่แท้อาจารย์นี่เป็นมิจฉาชีพอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นโดนหลอกเขาแล้ว
ไม่นะลูกกี้ ลูกกี้อย่าไปฟังมันนะนี่คุณตำรวจคุณจับคนผิดแล้วอ่ะ ปล่อยฉันอยู่นี้เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งคุณไม่มีหลักฐานคุณจะมาจับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ใครบอกไม่มีหลักฐาน
ฮัลโหล ลูกกี้ อาจารย์หาฤกษ์ยามทำพิธีใหญ่ เสริมดวง ของลูกด้วยชาบูสายมูได้แล้วนะ
จริงเหรอคะอาจารย์ ดีเลยค่ะ ฉันอยากทำให้มันจบไวๆเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้รู้สึกดวงซวยยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
แต่คราวนี้ มันเป็นพิธีใหญ่ ต้องใช้เงินก้อนใหญ่เสริมดวงเลยนะลูก
เอ่อ ที่ว่าเงินก้อนใหญ่เนี่ย มันเท่าไหร่เหรอคะ
ครึ่งล้านนะจ๊ะ
ครึ่งล้าน ครึ่งล้านก็ห้าแสนเลยนะคะ
ใช่ มันฟังดูแพงอ่ะ แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ลูกจะได้ในอนาคตอ่ะมันคุ้มมากเลยนะลูก
ได้ค่ะอาจารย์ หนูตกลง
โอเคจ้ะลูก งั้นเราไปเจอที่ร้านชาบูร้านเดิมนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ทางที่ดีอ่ะคราวนี้ลูกควรจะไปติดต่อทางร้านขอเช่าสถานที่เขานะ จะได้ไม่มีใครรบกวน
ได้ค่ะอาจารย์ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูรีบไปค่ะ
จ้าจ้า <laughs> โถเอ้ยอีนางโง่ ทำไมมึงหลอกง่ายอย่างนี้วะ <laughs> เข้าบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
แม้เราจะโกรธเกลียดผู้หญิงคนนั้นยังไง แต่ยังไงความถูกต้องก็ต้องมาก่อนเสมอ ฉันถ่ายคลิปแกตอนคุยกับเสี่ยไว้หมดแล้วแกไม่รอดหรอกท่านอาจารย์
หน่อยนางป้าติ๊กแกหลอกฉันมาโดยตลอดเลยเหรอวะเนี่ย เงินฉันคืนมา
อย่าทำฉัน อย่าทำฉันเลย ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
เอาตัวไปเลยครับคุณตำรวจ
ไปครับ
ไปเลยนะไอ้ป้าชั่วป้าเลว เกือบโดนหลอกเงินครึ่งล้านแล้วไหมล่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนค่ะ จ่ายเงินค่าเช่าร้านฉันมาด้วยค่ะ ห้าหมื่นถ้าไม่จ่ายเนี่ยลูกศิษย์ระวังจะได้ไปอยู่ในคุกกับอาจารย์นะคะ
เออจ่ายก็จ่ายสิ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะครั้งหน้าเชิญใหม่นะ
เพราะความงมงายของฉันแท้ๆเลยทำให้ฉันต้องเป็นแบบเนี้ย หุยไม่น่าเชื่อตั้งแต่แรกเลยซวยซวยจริงๆเลย นี่ขนาดไม่เสียเงินแสนแต่กลับต้องมาเสียเงินหมื่น
เอ้า เฮ้ย ทำไมมีวะ
เฮ้ยนั่นมันโทรศัพท์ฉันนี่ นี่คุณขโมยโทรศัพท์ฉันไปเหรอ
เออผมเปล่านะครับผมไม่ได้ขโมย
จะไม่ใช่ได้ยังไงก็หลักฐานมันคามือขนาดเนี้ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะในนี้มีขโมยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
คุณ
คุณเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยขโมยโทรศัพท์ฉันไปอ่ะ
ผมไม่ได้ขโมยนะครับ ผู้ชายคนนี้ต่างหากครับที่เป็นคนขโมยไปอ่ะ
เฮ้ยไอ้หัวขโมย นี่แกขโมยมือถือคนอื่นไปแล้วยังมาใส่ร้ายฉันอีกเหรอวะชั่วจริงๆเลยเอามือถือคืนคุณผู้หญิงเข้าไปเลยนะ เฮ้ย นี่ครับมือถือคุณ
คุณคะ คุณช่วยพาผู้ชายคนนี้ไปส่งตำรวจดีค่ะ
คุณครับผมไม่ได้ขโมยจริงๆนะครับคุณ
เร็วๆสิคุณเดี๋ยวมันก็หนีไปแล้วเนี่ย
ครับเฮ้ยครับคุณ ปล่อยนะเว้ยคุณผมไม่ได้ขโมยจริงๆนะครับคุณกำลังเข้าใจผิดอ่ะ เฮ้ยปล่อยปล่อยสิวะ ปล่อยสิวะโอ๊ย โอ๊ย ปล่อยสิวะ ปล่อยสิวะ ผมไม่ใช่คนผิดนะครับไอ้หมอนี่ต่างหากที่เป็นคนผิดอ่ะ
หุบปากไอ้หัวขโมย อยู่ดีไม่ว่าดีหาเหาใส่หัวทำไมวะ
โอ้ยปล่อยสิวะ โถ่ย ไม่รู้ด้วยละ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีนะคุณรีบตามมาเร็วๆ
เออ
เอาเร็วๆสิคุณไป
ครับครับครับโอ้ย
หยุดนะอย่าหนีนะ โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
คุณ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เอ้ยคุณคุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับได้แล้ว
คุณคุณปล่อยผมปล่อยคุณ เออคุณ
นิ่ง
นี่ไงคะคุณตำรวจไอ้โจรที่มันขโมยมือถือฉันไปอะค่ะจับมันเลยค่ะ
เฮ้ยลืมเอาอะไรมาปะวะ
อุ้ย ขอโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ เฮ้ย มือถือ มือถือหายไปไหนวะ ไม่มี เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย
สวยแล้ว
เฮ้ยคุณตำรวจจับมันให้ได้ค่ะไปแล้วค่ะ
เฮ้ยหยุด
คุณคุณคุณ
อะไร
ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
ยอมแน่นะ
ยอมแล้วผมผมยอมแล้วคุณ ปล่อยผมเถอะนะโอ๊ยคุณ นี่คุณฟังผมนะ ผมสาบานให้ฟ้าผ่าตายเลยก็ได้ ผมไม่ใช่คนที่ขโมยโทรศัพท์คุณไปผู้ชายคนนั้นต่างหากที่ขโมยของคุณไปอ่ะ
ถ้าคุณไม่ได้ขโมยคุณจะวิ่งหนีทำไม
ก็คุณไม่ฟังผมเลยนี่ นี่คุณ ถ้าผมเป็นหัวขโมยจริงๆแล้วก็ผมไม่ลงจากต้นไม้มาช่วยคุณหรอก แล้วคุณก็ฟังผมอีกนะ ถ้าคุณไม่อยากให้หัวขโมยตัวจริงลอยนวลแล้วก็คุณต้องเชื่อผม เฮ้ย หยุดนะเว้ย หลบไปนะเว้ย
คุณคะจับผู้ชายคนนี้ไว้ค่ะมันเป็นโจรขโมยมือถือค่ะ
โอ้โหเฮ้ยปล่อยนะเว้ย
นี่คุณเป็นหัวขโมยจริงเหรอ
ใช่ค่ะไอคนนี้แหละมันขโมยมือถือฉันไป
ไป ขโมยมือถือ
นี่ไงมือถือฉัน นี่ค่ะคุณตำรวจ
โห ของกลางเยอะขนาดเนี้ยคงจะขโมยเป็นอาชีพเลยสิท่า ไปครับไปโรงพักกับผม ผมฝากคุณเอาของกลางไปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็รบกวนผู้คนทุกคนไปโรงพักกับผมด้วยครับ
เฮ้ยปล่อย
ไป ไป
เอ้ยเดี๋ยวค่ะคุณ ฉันขอโทษนะคะที่เข้าใจคุณผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ สถานการณ์แบบนี้ มันอาจจะเข้าใจผิดกันได้อะ ผมว่าเราสองคนรีบไปโรงพักกันเถอะ